จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ว่ากาลเวลาจะเปลี่ยนมุมนานสักเท่าไรฉันจะคอยประคองไม่ว่าพรุ่งนี้ต้องเจออะไรจะหนักจะหนาเผชิญอะไรโลกนี้
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง moment chill ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะซึ่งวันนี้นะคะ เราจะมา reaction เพลงประกอบ
เรียก ใช่เพลงประกอบซีรีส์นะคะทุกคน
ซีรีส์ ชื่อเพลงชื่อว่า
ด็อกเตอร์มา ชื่อเพลงชื่อว่า เรียกเต้าความรักได้ปะนะจ๊ะทุกคน
หรือภาษาอังกฤษคือ Call Me Babe
เจ
Yes
เดฟเลย
ซึ่งเป็นเพลงที่ประกอบซีรีส์นะคะเรื่องหมอน่ารักคนนี้เป็นของผมนะคะก็เดี๋ยวไปฟังกันว่าเป็นยังไงไปค่ะ
เรียก เออ ไปค่ะ
นี่อันนี้เห็นไหมเขาต่อยเสร็จเขาก็จะมาทำแผลให้กันกรุบกริบกรุบกริบ ถ้าไม่หวังดีต่อกันเขาไม่ทำแผลให้กันหรอกนะคะ
ก็จริงของมึง
เวลาที่หันไปไม่มีใคร เวลาที่เศร้าใจมีน้ำตา เพิ่งรู้ว่าตัวเธอฉันมีค่า อยู่ไม่ไกลไม่ไกลฉันเลย
กูเขียนอือมึงจะอือทำไม ชาติเหรอ
Oh baby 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 ก็คิดว่ามีแค่นิยาย Oh baby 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 ไม่ได้ฝันมีเธอ
คือมันสว่างมากมันเป็นแก้วเป็นแสงเกินนะคุณนะ
ตรงหน้าฉัน ไม่รู้จะขอบคุณอย่างไร
ใช่เป็นแก้วเป็นแสงเกิน
ที่เรามีกันและกันในวันนี้ เรียกตามความรักได้ไหมเพราะหมดทั้งใจมาให้เธอเรียกตามความรักได้ไหมเพราะหมดทั้งใจยกให้เธอ ให้ไม่มองอะไรก็เจอ เพราะเธอนั้นคือคำตอบ
อ๋อเขาไปต่อยช่วยพี่ชาย
และคำว่ารักจะไม่ยกให้ใคร
ใช่ค่ะ
นอกจากเธอ รักรักรักเรียกตามความรักได้ปะ
location ใช่มหาลัยมันปะไม่ใช่
รักรักรักเรียกตามความรักได้ปะ รักรักรักเรียกตามความรักได้ปะ
แต่คู่ friend zone อะมีใครมา
เออ
ฉันจะเป็นฟ้าฉันจะเป็นฝนเธอจะเป็น
ด่า มีใครมาด่ากูอย่างงี้นะ กู
เออ
รถยนต์ฉันจะเป็นถนน
ย้อนกลับนะ
จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ว่ากาลเวลาจะเปลี่ยนมุมนานสักเท่าไรฉันจะคอยประคองไม่ว่าพรุ่งนี้ต้องเจออะไรจะหนักจะหนาเผชิญอะไรโลกนี้ไม่ไปไหน Oh baby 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 ก็คิดว่ามีแค่นิยาย Oh baby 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 ไม่ได้ฝันมีเธอตรงหน้าฉันไม่รู้จะขอบคุณอย่างไร ที่เรามีกันและกันในวันนี้
แต่นี่มันเหมือนหมอฟันนะเว้ย
เออ
เรียกตามความรัก
ไม่ใช่หมายถึงว่าสไตล์การแต่งตัวหมายถึงว่า
ได้ไหมเพราะหมดทั้งใจมอบให้เธอเรียกตามความ
หมอไม่น่าใส่ชุด
จริงเหรอเพิ่งไปสรรหารู้ได้ไง
รัก ได้ไหมเพราะหมดทั้งใจยกให้เธอ
ดูปลาบนฟ้าไง
หันไปมองเมื่อไรก็เจ
ไหมหรือกูคิดมากเอง
ไม่รู้ว่ะ
และคำว่ารักจะไม่ยกให้ใคร เรียกต่อความรักได้ไหมเพราะหมดทั้งใจ
หรือเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมแบบไป แบบกิจกรรมเข้าป่าแบบอาสาแบบไอ้นี่ไงแต่เนี้ยน่าจะเป็นเล่นละครแบบเอาเดือนกับคนหล่อๆมา
ก็อาจจะใช่
ทำละคร มหาลัย
ในเป็นแนวแบบมหาลัย
ละครมหาลัยเวทีเลยไอ้นี่ก็ออกไปแบบอาสาไปช่วยปลูกป่าเลย
รักรักรักเรียกตอบความรักได้ปะ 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 เรียกตอบความรักได้ปะ
อ่านปากออกเลยอะจะประกอบกูทำไม
ไอ้คนนั้นใช่คนที่ขับรถหนีปะที่แบบ
ไม่แน่ใจ เอาละค่ะทุกคนก็คือหลังจากที่เรานะคะได้ดูเนาะเป็น official MV เนาะเรียกเต้าความรักได้เปล่าก็คือน่ารักมากคือกูรู้สึกตอนนี้เป็นแก้วเป็นแสงมากกูแสบตา
ไปฝากทุกคน เออ เออ รักนะเออ แต่ว่าใช่
<laughs> แล้วกูรู้สึกว่า mood and tone คือมันมีความแบบสดใสน่ารักเขาก็แล้วแบบปรับ
เออ
mood and tone ให้มันแบบดูสว่างดูเจิดจรัสอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเรามาดูเราก็รู้สึกว่า
เจอจรัสเจอใช่
มันแบบ
อบอุ่น
ใช่มันอบอุ่นแต่ว่าสว่างนิดนึงคือถ้าแบบลดสีลงมาได้เราจะโอเคมากแต่ว่าในเนื้อเพลงเอาเนื้อเพลงก่อนเนื้อเพลงโอเคมากน่ารักคือแบบยกหัวตามได้เบาๆน่ารักแบบเรียกเต้าความรัก
หนึ่ง เออเดี๋ยวไปก่อน อยากได้ เบาๆ
ได้บ้า
feel good feel good เอ อ
feel good ตามซีรีส์เพราะซีรีส์อาจจะไม่ได้ดราม่าจ๋าขนาดนั้น
เออ ใช่หรือดราม่าก็ดราม่าอยู่นะ
ก็ดราม่าอยู่แต่ก็แต่ง
อยู่แต่ว่าเพลง feel good เวอร์
อาจจะแต่งเพลงให้แบบ soft ลงอะไรอย่างเงี้ย่
เออ ใช น่ารักเนาะอ่ะ
พี่จิ๊บมีความเห็นไงเป็นแบบนี้บ้าง
ก็ดีที่เพลงก็มีแรปด้วยแล้วก็มี
ใช่ใช่
เพลงรื่นๆ feel good เหมือนที่เราพูดไปอ่ะก็หลังจากที่ซีรีส์เนาะมันจะมีแนวต่างๆแล้ว
มี แนวแบบว่า
อ่าลึกซ้อนมาแล้ว
ลึกลับซับซ้อนปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็นี่
ก็มาดูมัธยมมีมัธยม
ใช่มาดูมัธยมอะไร
เอ้ยมหาลัย
<laughs> ตอนนี้เราว่าเราก็มาดู feel มหาลัยแบบ feel good good ไม่ต้องคิดอะไรเยอะทิ้งสมองไว้อยู่บ้านเราก็มาดูซีรีส์เรื่องนี้ได
ไรเอ อใช่ feel เยอะเออ ซีรีส์ได้ใช่
้ ให้เราแบบมีความสนุกกรุบกริบกรุบกริบอะไรเงี้ย
กริบกริบ ว่าแบบมันจะจบลงเอยยังไงนะคะ
ใช่แล้วก็อาจจะมีชาวบ้านมาคอมเมนต์ว่ากรุบกริบตรงไหนดราม่าตั้งแต่ต้นแหละ
ไหนคะ <laughs> ใช่
กูก็ไม่เป็นไรเราก็เอาส่วนที่มันกรุบกริบอะไรส่วนดราม่าเราก็ละละไว้ก่อน
กริบ ก็กว่าเขาจะเป็นแฟนกันเราก็เห็นเขาจีบกันก่อนเนาะในูซีรีส์ของแต่ละคู่เลยอะ
ถ ก ถูกก่อนจะเป็นแฟน
ซึ่งกูขออันนึงมากแบบไอ้คู่ friend zone อะก็อยากจะรู้เหมือนกันแบบว่ามึงยังไม่มีทีท่าที่จะแบบบอกรักกันเลยแต่มากระแทกว่ามึงไปบอกเรื่องเนี้ยโดยที่ไม่พูดกับกูได้ยังไงอ้าว
เออ
<laughs> มึงเป็นเพื่อนกันไง
ไม่นะก็ตอนเป็นเพื่อนกันเขาพูดกันอยู่ว่าถ้ามีแฟนอ่ะกูก็จะแบบไม่
หรือไม่รู้จัก
ลดความสนิทกับมึงลงไงแต่เนี่ยมึงลดแล้วมึงให้ความสำคัญกับแฟนมึงมากกว่ากู
แล้วกูเล่าเรื่องมึงไม่ฟังไม่ได้เลยกูงงมาก
ไม่ได้ต้องถามกูก่อนมันเป็นแบบว่า ส่วนตัวส่วนบุคคลเข้าใจไหม
อันนี้ก็คงแบบแต่ก็ไปติดตามแล้วก็ความสัมพันธ์เขาจะเป็นยังไงต่อนะคะใน3คู่นี้นะคะทุกคนแล้วก็เพลงน่ารัก
ใช่ ใช่
feel good feel ใจนะคะทุกคนก็ถ้าใครอยากฟังเพลงเต็มๆนะคะก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านบนด้านล่างแล้วก็ท้ายคลิปก็สามารถไปดูเพลงเต็มๆได้นะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปติดตามซีรีส์ด้วยนะคะทุกคนก็มาทางช่อง9นะคะทุกคนแล้วก็ลงทุกวันอาทิตย์
ใช่
ช่อง9ทุกวันอาทิตย์ เวลา 23.00 น.แล้วก็ย้อนหลังได้ที่ไหนคะคุณเจน
อ้าววิวค่ะ
สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจมชิวมีอะไรคอมเมนต์ใต้สำหรับวันนี้ชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย